จงทำงาน ทุกชนิด ด้วยจิตว่าง ยกผลงาน ให้ความว่าง ทุกอย่างสิ้น กินอาหาร ของความว่าง อย่างพระกิน ตายเสร็จสิ้น แล้วในตัว แต่หัวที ท่านผู้ใด ว่างได้ ดังว่ามา ไม่มีท่าทุกทน มนมองสี ศิลปะ ในชีวิต ชนิดนี้ เป็นเคล็ดที่ใครคิดได้ สบายเอ่ย ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่เปิดคลื่นเสียงรับฟังเสียงจาก สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ และท่านผู้ฟังที่รับฟังจาก ระบบ Facebook YouTube ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้าวันนี้ตรงกับ วันอาทิตย์ ที่ 24 กันยายน 2566 ขึ้น 10 ค่ำ เดือน 10 10 10 เลข 10 ก็ถือว่าเป็นเลขดีเลขที่เต็ม หมายถึงบารมีเต็ม พรุ่งนี้มีเรื่องที่น่ายินดี ก็คือ มีพิธีแต่งตั้งเจ้าคณะอำเภอควนขนุน ที่วัดลานแซะ แต่งตั้งพระครูศาสนกิจจาธรเป็นเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็มีพระ ฐานานุกรมในเจ้าคณะอำเภอ ตั้งแต่พระปลัดพระสมุและก็พระใบฎีกา เชื่อว่าญาติโยมสาธุชนก็คงจะไป แสดงความยินดีกันอย่างเนืองแน่น ไม่ว่า ฝนจะตก โปรยปลายหรือเปล่าก็ไม่ทราบพรุ่งนี้ แต่อย่างไรก็ เชื่อว่าญาติโยมก็คง มีศรัทธาและกำลังใจใครที่ไปไม่ได้ ด้วยสุขภาพหรือว่าด้วย อายุหรือ ติดภาระธุระน่าจะส่งกำลังใจ แน่นอน ด้วยความ มีมุทิตาจิต บทกลอนตอนต้นนี้พูดถึงเรื่องของจิต เกี่ยวกับความว่าง อย่างธรรมะเมื่อวาน ได้พูดไปถึงเรื่องของเอตทัคคะและตำแหน่งต่างๆตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนถึงยุคปัจจุบัน ว่านอกจากตำแหน่งแล้วก็มีสัญลักษณ์ที่ประกอบกับตำแหน่ง คือเรื่องของ พัดยศเรื่องของนาม ราชทินนาม ต่างๆทีนี้ ที่บอกว่าสูงสุดในทางพระพุทธศาสนา ความรู้สูงสุดหน้าที่สูงสุด ทำได้ดีที่สุดก็คือ ไม่มีอะไรเหลือ หมดตัวหมดตนเหลือแต่ความว่าง แต่ก่อนที่จะหมดตัวหมดตน ทุกคนก็ยังทำหน้าที่ ด้วยตัวด้วยตน แล้วก็ทำหน้าที่อย่างดี ระหว่างทางที่จะไปถึงปลายทาง <laughs> ใครจะไปถึงบ้างก็ไม่รู้นั่นคือมรรคผลนิพพาน อาจจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ไม่มีใครตอบกันได้ แต่เวลานี้วันนี้ เราต่างก็ทำหน้าที่ ธรรมะในวันนี้จะพูดถึงเรื่องของความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ในทางธรรมที่เรียกว่ามุทิตา มุทิตานี่เป็นหนึ่งในธรรมะ4ข้ออยู่ในหมวดพรหมวิหาร4คำว่ามุทิตาคือความพลอยยินดีชื่นชมยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีหรือ ประสบความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่ง ภาษาอังกฤษเรียกว่า congratulation <laughs> เขาจะยินดีในเมื่อลูกหลานรับปริญญาหรือคนที่รู้จักรับปริญญา นี่ที่ผ่านมาช่วงนี้จะมีการรับปริญญาอยู่หลายมหาวิทยาลัยเหมือนกัน ในทางศาสนา ก็ไม่กำหนดว่าเดือนไหนในช่วงปี อยู่ที่ความเหมาะสมความพร้อม ของเจ้าคณะผู้ปกครอง ตั้งแต่ระดับสูงสุด ก็คือ สมเด็จ รองลงมาก็คือระดับภาค ระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับตำบล ทีนี้ มุทิตานี่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับใจโดยไม่มีใครบังคับ คนที่มีใจมุทิตาคือยินดีกับผู้อื่นจะไม่มีความอิจฉาริษยา ต้องอธิบายอีกรอบหนึ่ง <coughs> อธิบายหลายรอบแล้ว เรื่องของอิจฉาริษยา ในทาง พระพุทธศาสนานี่คำนี้ไม่ได้อยู่คู่กัน แต่ถ้าเป็นภาษาพูดของคนไทยเรานำมาใช้คู่กัน ถ้าภาษาบาลีอิจฉาแปลว่าความปรารถนา ส่วนคำว่า ริษยาหรืออิสา ริษยามาจากคำว่าอิสาในภาษาบาลี แปลว่าความทนไม่ได้เมื่อผู้อื่นได้ดี <laughs> แต่ว่าในภาษาไทยเราใช้ในความหมายที่เข้าใจร่วมกันหรือตรงกันก็คือ ความไม่อยากให้คนอื่นได้ดี ส่วนมุทิตาจิต คือยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี โดยปกติธรรมชาติของคนนี่ อยากจะดีกว่าคนอื่นนี่โดยธรรมชาติเลยนะไม่ว่าคนหรือสัตว์ <laughs> ท่านผู้ฟังลองสังเกตดูก็ได้ อย่างที่เด่นชัดสุดสัตว์ที่มักจะต่อสู้กันไม่ว่าจะเป็นไก่ชนวัวชนปลากัด มันเห็นปุ๊บนี่มันโดยธรรมชาติมัน ต่อสู้กันเลยนะ โดยไม่ต้องมีการยุการแยงภาษาไทยว่าไม่ต้องใคร่ย้อน เพราะว่ามันอยู่ในสายเลือดอยู่ใน สัญชาตญาณ พอเห็นก็มันจะสู้กันเอง แต่คนนี่เป็นสัตว์ประเสริฐ คนเป็นสัตว์ประเสริฐดีกว่าสัตว์เดรัจฉานขึ้นมานิดหนึ่ง แต่โดยธรรมชาติของจิตก็ มีความเป็นสัญชาตญาณคล้ายๆสัตว์อยู่ข้อหนึ่งก็คือว่า อยากดีกว่าคนอื่น อยากเด่นกว่าคนอื่น อยากได้รับการชื่นชมจากคนอื่น เมื่อเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดว่า ไม่มีพื้นฐานทางธรรมะหรือจิตใจไม่ได้สั่งสมบุญกุศลในส่วนฝ่ายดี เมื่อเห็นคนอื่นได้ดีก็จะ ไม่ค่อยชอบ เป็นธรรมดาสามัญ แต่คนที่มีคุณธรรม สามารถยกจิตใจให้สูงขึ้นกว่าสัตว์เดรัจฉาน หรือคนทั่วไปได้ จะเปิดใจกว้างยอมรับความดีของผู้อื่น มองเห็นในส่วนดีของผู้อื่น แม้บางครั้งบุคคลที่เรามองเห็นส่วนดีเขาจะมีส่วนเสียอยู่ด้วย แต่จิตของเรานี่มองเห็นส่วนดีมากกว่าส่วนเสีย นะ ฉะนั้นเรื่องของพรหมวิหารธรรม พรหมวิหารธรรมพรหม คือที่อยู่ที่สูง วิหารแปลว่าเครื่องอยู่ ธรรมก็แปลตรงตัวแล้ว เป็นการรักษาไม่ตกไปในที่ชั่ว ในภายนอกนี่เวลาเราแสดงมุทิตาจิตกับบุคคลอื่น โดยเฉพาะผู้น้อย ไปมุทิตาผู้ใหญ่ ก็มักจะนำกระเช้าดอกไม้ <laughs> สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ในเชิงยินดี ไปถวาย หรือถ้าผู้ใหญ่แสดงความยินดีกับผู้น้อย ท่านก็จะมอบ สิ่งของให้เป็น รางวัลหรือว่าของขวัญที่เกิดความประทับใจ เมื่อได้รับทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือผู้น้อย คนให้หรือคนรับ ก็จะมีความแช่มชื่นยินดีเบิกบานจิต นี่เป็น อารมณ์อย่างหนึ่ง ส่วนอารมณ์ที่ตรงกันข้าม ถ้าเกิดว่าเราไม่ยินดีเมื่อคนอื่นได้ดีก็จะมีความครึ่งเครียด ภาษาพระท่านเรียกว่าอรติ <laughs> ถ้าท่านผู้ฟังจำได้พุทธประวัติ ที่ เจ้าชายสิทธัตถะหรือพระโพธิสัตว์ นั่งบำเพ็ญบารมีอยู่ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ในนิมิตก็จะมีผู้หญิงสามนางมาเต้นฟ้อนร้องรำกับเพลงยั่วยวน หนึ่งในนั้นก็มีนางอรติ นางตัณหานางราคานางอรติ เนี่ยความครึ่งเครียด เกิดความไม่พอใจ เมื่อไม่พอใจก็มองมุ่งเป็นศัตรู เกิดอาฆาตพยาบาทขึ้นมาในภายหลัง เพราะฉะนั้น ในทางจิตของเรานี่ มันจะมีอยู่แล้วไม่ว่าฝ่ายดำหรือฝ่ายขาว เห็นไหมก็บอกว่าถ้าคนไม่ดีก็คือคนใจดำ คนใจดีก็คนใจขาวคนใจสว่างคนใจประเสริฐคนใจผ่องใส มีพุทธภาษิตบทหนึ่งที่บอกว่าอรติ โลกนาสิกา ความริษยาเป็นตัวทำลายโลก บางครั้ง ก็เรียกว่าสงครามนี้เกิดขึ้นจาก ไม้ขีดก้านเดียว หรือว่าจุดเล็กๆเกิดความขัดแย้งขึ้นมาเป็นเรื่องใหญ่ ทางประวัติศาสตร์ต่างๆก็มีให้ศึกษามากมาย นี่คือเกิดมาจากจิตของมนุษย์ ทีนี้จิตถ้าเกิดว่าไม่ทำความสะอาดหมายถึงว่าไม่ฟอกจิตในส่วนของกุศลหรือฝ่ายดีก็เปรียบเสมือนเรามีผ้าผืนหนึ่ง ผ้าผืนนี้ถ้าเกิดว่ามีความสกปรกไม่สะอาด ก็จะนำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ หรือถ้าใช้ได้ก็เป็นแค่ผ้าขี้ริ้ว ผ้า ที่นำไปเช็ดสิ่งสกปรก แต่จะนำไปประดับนำไปบูชานั้นไม่ได้ จะนำไปห่มพระประธานนั้นไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราฟอกจิต ฟอกจิตจากกิเลสต่อไปนี้ท่านฟัง กิเลสที่อยู่ในจิตของเรา 1. อภิชฌาวิสมโลภะ ความเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น หรือความโลภนั่นเอง จ้องจะเอาจ้องจะได้ <laughs> บางครั้งก็ไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมาย หรือว่าได้มาโดยการทุจริตคอร์รัปชันก็มี นี่ยิ่งช่วงนี้ เรื่องของปัญหาการเมืองก็บอกว่า ถ้าลองย้อนดูประเทศไทยเรามีปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันมาตลอด วันก่อนมีโอกาสไปกิจนิมนต์ที่วัดโคกสัก แล้วพอเดินทางกลับก็เดินทาง กลับไปถนนเส้นหนึ่งที่เลียบคลองชลประทาน ก็สนทนากับคนขับรถวันนั้น ว่าเอ๊ะทำไมถนนนี้มันขรุขระเหลือเกิน โยมก็บอกว่านี่ท่านอาจารย์ดูถนนที่มันไม่ได้หนานะมันมีความบาง อาตมาบอกเออใช่จริงๆด้วย ถนนมันบาง แล้วทำไมเขาแปะผุปะไว้อย่างนั้นนะปะ <laughs> ปะแล้วปะอีกปะซ้ำปะซ้อนอย่างนั้นนะ คนขับรถก็บอกว่าอ๋อ ยิ่งปะหลายครั้งงบประมาณก็ได้หลายรอบ อ๋อ เดี๋ยวบอกว่าไม่ใช่เฉพาะจุดนี้เส้นนี้นะ เป็นทั่วประเทศ ภาคอื่นไม่รู้แต่ว่า แถวบ้านเรานี่มีอยู่เยอะตรงแบบลักษณะอย่างนี้ นั่นคืออะไร การทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นเพราะอะไร เกิดขึ้นเพราะความโลภความอยากได้ความไม่รู้จักพอ นี่ก็คืออภิชฌาวิสมโลภะ แล้วต่อมาก็เกิดความพยาบาทคิดร้ายปองร้ายผู้อื่น เมื่อไม่ชอบแล้วก็ปองร้าย มาจากความโกรธหรือโกธะ ที่เก็บเอาไว้สั่งสมเอาไว้ เหมือนไฟสุมขอน ความร้อนที่อยู่ในอก รุ่มร้อนหัวอก เกิดเป็นโกธะขึ้นมา เนื่องจากการผูกโกรธ เรียกว่าอุปนาหะผูกเอาไว้โกรธเอาไว้ ไม่ลืม5 ปี 10 ปีก็ยังไม่ลืม ผูกโกรธเอาไว้ <laughs> เนี่ยเคยมีเรื่องเล่าว่า สมัยก่อน ก่อนที่มีการเลือกตั้ง อย่าบอกว่าที่ไหนนะหมายถึงว่าอย่าบอกว่าเขตไหนแล้วกันเอายกตัวอย่างเฉยๆว่าเขาต้องการมาปฏิบัติธรรมที่วัด แต่ว่า เกิดการเข้าใจผิดว่าทางวัด ไปถือพรรคโน้นพรรคนี้ ก็เลยไม่ยอมมาปฏิบัติธรรม นี่เพราะผูกโกรธเอาไว้ ความจริงทางวัดนี่ไม่รู้เรื่อง ไม่ต้องบอกว่าวัดไหนท่านก่อน แล้วก็คนที่มาปฏิบัติธรรมนี่มองว่า ไปเข้าพรรคโน้นพรรคนี้ทางการเมืองแล้ว ไม่ไปแล้วผูกโกรธเอาไว้นี่อุปนาหะ แม้แต่เรื่องอื่นๆบางครั้งเราท่านทั้งหลายไม่พอใจใครผูกโกรธไว้5 ปี 10 ปีก็ ยังแก้ไม่ออก พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าให้ คลายความโกรธอย่าผูกเอาไว้ อย่าผูกเอาไว้ หลักง่ายๆก็คืออย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจ ให้มุ่งพัฒนาตนเองและความโกรธนั้นก็ จะค่อยๆหายไปเจริญเมตตามากๆกิเลสตัวต่อมาท่านเรียกว่ามัคคะ มัคคะคือการลบหลู่คุณท่าน ลบหลู่ดูหมิ่นคนอื่นนั่นเอง บางครั้งเขามีความดีก็ปิดซ่อนความดีเอาไว้ เพราะไม่อยากให้เขาได้ดีแล้วก็ลบหลู่ดูหมิ่นต่างๆนานา ก็เป็นธรรมดาของกิเลสตัวนี้ ปราสะ การตีเสมอ ยกตัวเทียมท่าน เอาตัวขึ้นมาวางเสมอเพราะ ไม่อยากให้ใครได้ดีกว่า ก็เลย ยกตัวเสมอตีเสมอ ประเภทนี้มักจะคิดว่าคนเรามันก็เหมือนกันแหละคนเหมือนกัน ทำไมต้องไปแบ่งชั้นวรรณะ คือเรื่องวรรณะนี่ต้องทำความเข้าใจท่านก่อน วรรณะนี่ถามว่า พระพุทธเจ้านี่พยายามที่จะทำลายวรรณะ แต่การทำลายวรรณะของพระพุทธเจ้าหมายถึงว่าความยึดติด ในวรรณะชาติที่เกิดมา เช่นครั้งพุทธกาลก็บอกว่าวรรณะเกิดในวรรณะกษัตริย์ เกิดในวรรณะพราหมณ์ เกิดในวรรณะแพทย์พ่อค้า หรือว่าเกิดในวรรณะสูตรจัณฑาล กรรมกรนั่นนี่ นั่นคือวรรณะที่พระพุทธเจ้า อยากให้มันหมดไปหรือให้มนุษย์นี่มีความคิดว่า เป็นคนเหมือนกัน แต่วรรณะหนึ่งที่ไม่สามารถทำลายได้ก็คือว่าการที่บุคคลสร้างคุณงามความดีหรือว่าทำเรื่องไม่ดีแล้วมีความแตกต่างกัน ที่อาตมาชอบใช้คำพูดหนึ่งบ่อยๆก็คือ บุญทำกรรมแต่ง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไอ้ตัวนี้แหละ เป็นตัวที่ทำให้คนแตกต่างกัน หรือเรื่องของ บารมี10ที่สร้างสมมาไม่เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นทานศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ หรือว่าขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตาอุเบกขา เหล่านี้สั่งสมมาไม่เท่ากัน พอให้ผลก็ให้ผลต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะไป บอกว่ามนุษย์เหมือนกัน ยกตนเสมอกันไม่ได้ นี่คือเรื่องของปลาสะ ต่อไปอิสสาเนี่ยอย่างที่กล่าวตอนต้น คำว่าริษยาในภาษาไทยมาจากคำว่าอิสสาในภาษาบาลี ก็คือ ทนไม่ได้เมื่อคนอื่นได้ดี วิธีแก้ก็คือพยายาม มองแง่ดีของคนอื่นให้มาก มองแง่ดีให้มากเอาไว้ แม้บางครั้งคนนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรง แต่เราหัดพยายามมองโลกในแง่ดีแล้วก็มองโลกตามความเป็นจริง ตรงนี้ก็ต้องระวังอีก ถ้าเรามองโลกในแง่ดีโดยไม่มีปัญญาประกอบก็อาจจะเป็นเหยื่อ ไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่า18มงกุฎคนหลอกลวง คนมองโลกในแง่ดีก็อาจจะกลายเป็นคน ก็เรียกว่าหัวอ่อน เป็นคนซื่อโดนหลอกง่าย แต่คำว่ามองโลกในแง่ดีในที่นี้หมายถึงว่าประกอบไปด้วยความจริงด้วย คือแง่ดีที่มีความจริง ประกอบหรือดีเพราะดีจริง ก็จะคลายความริษยาไปได้ ก็ต้องยอมรับความจริงว่าเขาดีจริง <laughs> หรือว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องดีจริง ก็จะคลายอิสาริษยาไปได้ ต่อไปมัจฉริยะ ความตระหนี่ โอ้ความตระหนี่ที่อยู่ในจิตนี่น่ารังเกียจมากเลย ความตระหนี่ก็คือ หวง เหนียว ไม่อยากแบ่งปันให้คนอื่น ตระหนี่ถ้ามีมากๆนี่บางครั้งตระหนี่เลยขอบเขตไปหวงสิ่งที่ไม่ใช่ของตนก็มีนะ ยกตัวอย่างเช่นบางคนนี่ ไปหวงสิ่งของสาธารณะก็มี คือไม่อยากให้คนอื่นมาใช้ ไม่อยากให้คนอื่นอยู่สุขสบาย เนี่ยความตระหนี่ตัวนี้มันมาจากในจิตของตนเอง จากความเป็นคนใจแคบ แล้วก็แคบมากเข้าก็ ทำให้ สังคมหรือว่าประเทศไม่พัฒนาเพราะตัวตระหนี่ตัวนี้มัจฉริยะ มายา มายาเราคงก็ได้ยินเรื่องของมายากล เวลานักแสดงมายากลนี่เขาจะมีลูกล่อลูกชนหรือการหลอก บางครั้งก็ใช้อุปกรณ์บางครั้งก็ ใช้ วิธีการแสดง แต่มายาทางจิตนี่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา ตาเนื้อมองไม่เห็นมายาจิต แต่ตาปัญญาหรือตาใจสามารถเข้าใจว่า คนไหนมีมายาไม่มีมายา แต่ระวังมายาที่มันหลอกตัวเราไอ้ตัวนี้อันตราย พระพุทธเจ้าจึงบอกให้รู้ทันมายาที่อยู่ในจิตหรือกิเลสของเรา คือความไม่ตรงนั่นเองความหลอกลวงเจ้าเล่ห์ สาเถยะ ความโอ้อวดหลอกเขา ความโอ้อวดหลอกเขาก็คือ เรื่องไม่จริง หรือบางครั้งเรื่องจริงก็ไป พูดให้มันผิดแผกไปจากความจริง พูดง่ายๆว่าถ้าโอ้อวดนี่ก็คือมันเกินไปบ้าง ส่วนมากจะเกินนะไม่ได้ขาดโอ้อวดนี่ <laughs> เหมือนการโฆษณาบางอย่างเกินจริง สรรพคุณ เดี๋ยวนี้ก็มีการขายออนไลน์ขายของออนไลน์ใช่ไหม โดนหลอกกันมานักต่อนักแล้ว สินค้านั้นดีสินค้านี้ดี โฆษณาสรรพคุณ ไม่ว่าจะเป็นอาหารยาเครื่องสำอางข้าวของเครื่องใช้ โอ้อวดเกินจริง แต่ในที่นี้เน้นเรื่องของคำพูด คนโอ้อวดนี่โดยมากไม่มีใครชอบ แต่คนจะชอบคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็พูดแต่ความจริง ต่อมาเรื่องของธรรมะ หัวดื้อ หัวดื้อกระด้าง คนดื้อนี่ก็คือคนที่ไม่เคารพกฎกติกาของสังคม เป็นต้นว่าไม่เคารพกฎหมาย ไม่เคารพกฎระเบียบของบริษัทหรือหน่วยงานที่ตนอยู่ ไม่เคารพกฎทางศาสนาคือศีลและธรรมอันดีงาม มักจะเอาแต่ใจทำตามใจตัวเอง ก็เลยกลายเป็นคนหัวดื้อ <laughs> พอหัวดื้อก็ไม่ฟังใคร บางครั้งการที่เขาแนะนำเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเราหัวดื้อแล้วเราก็จะไม่ฟังใคร แต่ธรรมะตัวนี้แก้ยากเหมือนกัน วิธีแก้ธรรมะก็คือพยายาม เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของบุคคลอื่น แล้วก็มองโลกตามความเป็นจริงด้วย ว่า เราทำผิดหรือทำถูก ต้องมองตามความเป็นจริงว่าสิ่งที่ทำนั้นถูกหรือผิด ก็จะคลายความดื้อหรือความกระด้างได้ ต่อไปสารัมภะแข่งดี แข่งดีก็คือ ต้องการเอาชนะคนอื่น ถ้าเป็นเกมกีฬานี่ไม่เป็นไรเพราะว่า มี รางวัลหรือว่ากฎกติกาที่วางเอาไว้แล้ว ถ้าเป็นไปตามกฎกติกามารยาทอย่างถูกต้อง ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้ ว่ากันไป แต่สารัมภะในทางจิต หมายถึงว่ามุ่งแต่จะเอาชนะโดยไม่ลดละ ในส่วนที่เป็นอัตตา วิธีลดสารัมภะก็คือว่า หัดยอมแพ้บ้าง ถ้าแพ้ไม่เป็นก็เย็นไม่ได้ คำนี้ฟังให้ดีท่านฟัง คนที่แพ้ไม่เป็นนี่เย็นไม่ได้ ก็ลองพิจารณาดูว่าถ้าเราเอาชนะ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไร ไม่มีใครเกิดมาและเอาชนะไปทุกอย่าง คือกำลังจะบอกว่า คนทุกคนเกิดมาล้วนมีความสามารถที่แตกต่างกัน ไม่มีใครที่จะเก่งไปทุกเรื่อง และก็ไม่มีใครที่จะด้อยกว่าเราทุกอย่าง เรื่องนี้เราอาจจะเก่งกว่าเขา แต่หลายเรื่องหรือบางเรื่องเขาอาจจะเก่งกว่าเรา เมื่อเข้าใจตรงนี้ก็จะลดสารัมภะหรือคิดจะแข่งดีกับคนอื่น นะลดลงได้นะคือเข้าใจความจริงธรรมชาติว่า ไม่มีใครเก่งทุกเรื่อง เหมือนที่เขามักพูดว่า คนเราเกิดมาไม่มีใครดีหมด 100% อาจจะได้มีดีบ้างเสียบ้าง พยายามมองแต่แง่ดีของคนอื่น ก็จะลดสารัมภะลงได้ มานะ ความถือตัวทะนงตน มานะนี่มันเกิดมาจากอะไร มานะนี่เกิดมาจากความมีตัวมีตนก่อน อาจจะด้วยเริ่มต้นด้วยการประสบความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าเป็นคนมีบุญเก่า ได้ดีกว่าคนอื่นอันนี้เป็นเรื่องจริง แต่ว่าไปยึดติดในตัวนั้น คือสร้างอัตตาขึ้นมาคราวนี้ พอคิดว่า ดีกว่าเขามันดีกว่าจริงๆนั่นแหละแต่พอไปติดตรงนั้นก็จะทำให้ทะนงตน มองคนอื่นต่ำไป เคยอธิบายแล้วมานะนี่มันมีอยู่3ชั้น คิดว่าเราดีกว่าเขา คิดว่าเราเสมอเขา คิดว่าเราด้อยกว่าเขา คิดว่าเราดีกว่าเขานี่เราอาจจะดีจริง แล้วก็ไปคิดเพิ่มกันไปอีกมันก็ถือเป็นมานะ พอคิดว่าเสมอเขาบางครั้งนี่เราไม่ได้เสมอเขา แต่พอเราคิดว่าเสมอเขานั่นเป็นความเข้าใจผิดแล้ว แต่นี้คิดว่าด้อยกว่าเขา มีเข้าใจผิดเหมือนกันบางครั้งเราดีกว่าเขา แต่พอคิดว่าเอ้ย เราต้องลดตัวหน่อย พอลดมากไปก็กลายเป็นมานะเหมือนกันนะ มานะว่า ควรจะถ่อมตนถ่อมตัว ถ่อมตนถ่อมตัวจน มากเกินไป กลายเป็นว่าไม่จริงใจ อันนี้เป็นกิเลสที่ละเอียดมากท่านผู้ฟังเราสังเกตด้วยดี โดยคนโดยมากนี่มักจะยกตัวใช่ไหม แต่คนที่ลดตัวจนเกินไปนี่มีเหมือนกันนะลองสังเกตด้วยดี ลดเกินไปจนมันกลายเป็นความไม่จริงใจนะ เนี่ยตัวนี้ ประการต่อมาอติมานะ อันนี้หนักเลย <laughs> อติแปลว่ายิ่ง ถือตัวยิ่งกว่าเขา คนประเภทนี้นี่ จะมองคนอื่นต่ำหมด ก็มักกลายเป็นว่าดูหมิ่นคนอื่น ต่อไปประการ ที่15มัทะความมัวเมา มัวเมานี่ก็คือ เมาในชีวิตเมาในวัย เมาในความ เป็นผู้ไม่ประมาท พอเมาความไม่ประมาทก็เท่ากับเป็นผู้ประมาทหรือเลินเล่อ เนี่ยต่อเนื่องไปเลยมาทะประมาทะประมาทเลินเล่อ ทั้งหมดนี้เป็น กิเลสที่อยู่ภายในจิต ถ้าใครละได้มากก็จะเป็นคนดีมากหรือมีคุณธรรมสูงขึ้น แต่ถ้าปล่อยไปตามอำนาจของกิเลสบางครั้งเราไม่รู้ตัว ก็พาชีวิตให้ตกต่ำได้ นะ เอาล่ะทีนี้พระพุทธเจ้าก็สอน ให้เราทำจิตให้ดี โดยเฉพาะกิเลสหลักๆโลภโกรธหลงนี่ ระวังมันจะมาบั่นทอนกำลังทางจิตของเรา แล้วพอทำมาบั่นทอนแล้วทำให้จิตของเราเป็นไปตามกรรม กุศลกรรมบ้างอกุศลกรรมบ้าง ถ้าไม่สังเกตบางครั้งเรื่อง เล็กน้อยเล็กๆก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในภายหลัง บางทีเราคิด ไม่รู้ว่าคิดอะไร เหมือนที่เคยยกตัวอย่าง หลวงพ่อพุทธทาส ยกตัวอย่างได้ดีมากธรรมะละเอียดข้อนี้ บางคนว่าเป็นทุกข์ไม่สบายใจแต่ไม่รู้ว่าทุกข์อะไร นี่แหละ กิเลสที่มันนอนเนื่องลึกๆอยู่ในจิตใจเราไม่รู้เท่าทัน แต่ถ้าเราสั่งสมความดีไว้มากนี่ เราก็จะมีปิติซาบซึ้งใจ อาตมาเคยถามเหมือนกันว่าใน เสียงที่หลวงพ่อพุทธทาสบันทึกเอาไว้นี่ เวลาท่านเทศไปท่านหัวเราะไปฮือไปฮือไป อาตมาเคยถามครูบาอาจารย์ว่าท่านหัวเราะอะไร ก็ได้รับคำตอบว่า เสียงหัวเราะฮือนั้นก็คือความปีติที่มันอิ่มล้นเต็มปรี่ในจิต พลังเมตตาที่มีมากมายมหาศาล เมตตาให้กับตนเองก่อน เหมือนที่เวลาเราแผ่เมตตานะท่านกวางวันก่อนยกตัวอย่างแล้วจำได้ไหม อหังสุขิโตมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ หาเวโรโหมิปราศจากเวรอภชาปัจโชโหมิ ปราศจากการเบียดเบียน สุขีอัตนังปริรามิ ขอให้รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดเนี่ยหรือว่าแผ่ให้คนอื่นสัพเพสัตตาอวิราโหนตุอปยาปชาโหนตุอนิกาโหนตุสุขีอัตนังปริรันตุเนี่ย ทั้งแผ่ให้ตนและแผ่ให้คนอื่นก็จะทำให้เรามีปิติในจิต และเราก็จะ ยิ้มได้ทั้งวัน คำว่ายิ้มได้ทั้งวันนี้ไม่ใช่ยิ้มแบบคนขาดสตินะหมายถึงว่า คือจิตใจที่มัน เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญกุศล ก็จะมีความสุข แสดงออกมาทั้ง ทางกายกรรมและวจีกรรมที่สำคัญคืออยู่ในมโนกรรม นี่ก็คือถือว่า ดีที่สุดแล้ว เอาละวันนี้เวลาของรายการก็ มาถึงช่วงท้าย ก็อย่าลืมว่า วันนี้ในช่วง บ่ายสอง เราก็จะไป แสดงความ ยินดีมุทิตา กันที่วัด ลานแซะเนื่องในโอกาสที่ท่านอาจารย์ พระครูศาสนกิจจาธร ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอ และก็พระฐานานุกรมทุกรูป เวลาหมดก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นได้รับความสุขความเจริญ อันเกิดขึ้นจากการฟังธรรม ให้ท่านได้มีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่ครั้งวันเสาร์หน้า เจริญพร จงทำงาน ทุกชนิด ด้วยจิตว่าง ยกผลงาน ให้ความว่าง ทุกอย่างสิ้น กินอาหาร ของความว่าง อย่างพระกิน ตายเสร็จสิ้น แล้วในตัว แต่หัวที ท่านผู้ใด ว่างได้ ดังว่ามา ไม่มีท่าทุกทน มนมองสี ศิลปะ ในชีวิต ชนิดนี้ เป็นเคล็ดที่ใครคิดได้ สบายเอ่ย ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่เปิดคลื่นเสียงรับฟังเสียงจาก สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติ